ได้นะครับ ลดต้นทุนอย่างมากเลยครับลดต้นทุนนะครับ แล้วยิ่งทุเรียนตอนนี้เหลือโลละไม่ถึงร้อยบาทชาวสวนชาวสวนขายได้โลหกเจ็ดสิบบาทที่ผ่านมาเนี่ย จากโลหนึ่งสองร้อยสามร้อยนะ หกสิบเจ็ดสิบบาทขายที่หน้าสวนเนี่ย ถามว่าถ้าเขายังใช้เคมีเนี่ยก็ค่อนข้าง ขาดทุน แต่ถ้าเขาใช้ผสมผสานเราไม่อยากจะแนะนำว่าคุณต้องเลิกนะไม่ใช่ แต่ให้เขาลองลองมาเรียนรู้บ้างถ้า ยอมรับ ภูมิปัญญาคนไทยแต่นี่งานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าใช้ได้ผล ตอนนี้ทั่วประเทศครับ ใช้ตัวนี้กันหมดแล้วอยู่ไม่ได้ครับ ไม่ว่าเหนือ ใต้ตะวันออกกลางนะครับ วันที่สิบสี่นี้ก็ลงไปใต้ ไปที่จังหวัดพังงา ไปพูดเรื่องนี้กันเราไปเราไปเป็นวิทยากรได้รับเชิญนะครับว่า เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร แถวภาคใต้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางสถานีพัฒนาที่ดิน จังหวัดพังงาที่เชิญพวกเราไปเผยแพร่ให้กับหมอดินภายในจังหวัดนะครับ แล้วก็เอาทองหลางไปปลูกเอาเชื้อไปขยายกันนะครับตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับงานวิจัยก็จะต่อยอดมาเป็น สารป้องกันกำจัดเชื้อราโดยใช้จุลินทรีย์ เรียกง่ายๆว่า บี สิบหก นะครับ บี สิบหก เป็นโค้ด ชื่อ บี สิบหก นะครับก็ตัวนี้ป้องกันกำจัดเชื้อราในสวนทุเรียนได้ดีมากนะครับ กล้วยตายพลายนี่ชั้นหนึ่งเลยนะครับส่วนกล้วยที่ได้รับ เชื้อฟิวซาเรียมนะครับ จากเชื้อราที่ที่เข้าไปทำลายกล้วยนะครับใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปทำลายภายในได้ ได้อย่างดีเลยนะครับ ต้นทุเรียนต้นไม้พืชผักอะไรก็ได้ครับใช้ได้ดี ส่วนเอ็กโตไฟนี่เป็นสูตรสาม สูตรหนึ่งนะครับ สูตรสอง บี สิบหก สูตรสาม เอ็กโตไฟตัวนี้กำจัดภายนอกเอ็กโตคือภายนอกครับเชื้อราที่อยู่ที่ทุเรียนที่เป็นแผลสเปรย์ไปที่ภายนอกครับตอนเย็นเหมือนกันหมด ก็ สรุปแล้วว่างานทดลองงานวิจัยเกษตรกรไปใช้หายทุเรียนเป็นโรคสิบ สิบ ยี่สิบไร่เนี่ยหายได้ครับ เอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้ก็ได้อันนี้ไออันนี้วิธีการใช้ก็จะถ้าจะพูดก็จะยาวเนาะมันก็จะยาวนิดหนึ่งว่า เอ่อ หมักด้วยใบนะครับยี่สิบห้าใบอันนี้หนึ่งช้อนนิดเดียวครับปลายช้อนชาเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยครับ อ่าแล้วก็ใส่ในขวดยี่สิบห้าใบเหมือนกันน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ได้เลยเนี่ย แล้วก็ควรจะใช้ภายในสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับตัว บี สิบหก นะครับป้องกันโรคพืช ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเชื้อจะเข้มข้นมากและไปฉีดแล้วก็จะเอฟเฟกต์กับพืชทำให้พืชได้รับผลกระทบมากเกินไปเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง เราไม่เอามาใช้นะครับเกินสี่สิบแปดชั่วโมงไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงครับตัวนี้นะครับ โอเคเรื่องเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนาะ เอ่อ ซึ่งเราน้องๆอาจจะรู้จักจุลินทรีย์ตัวอื่นเช่น บี เอส ใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกไตรโคเดอร์มา ตรงนี้ก็โอเคก็พื้นฐานอยู่แล้วเราเรียนรู้มานานแล้วนะแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ ที่งานวิจัยก็ก็น่าสนใจลองลองลองดูเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงกับทุเรียนได้อย่างดีมากทุเรียนตายในหน้าแล้งของเราดินเหนียว ในดินนาปลูกไม่ได้อยู่แล้วแต่เรา ใช้ทุเรียนอ่าเราใช้ทองหลางมาเป็นพืชพี่เลี้ยงเนี่ย ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียน มีคำถามไหม
อันนี้คือเขาวิจัยมาแล้วเหรอคะว่าต้องยี่สิบห้าใบเท่านั้น คือ
ใช่ครับใช่ครับคือยี่สิบห้าใบ
คือสารสารในใบยี่สิบห้าใบนี้คือมันสกัดมาแล้วมันพอดี
พอดีใช่ถ้าถ้าหากว่าจริงๆก็ยี่สิบห้ากรัมนั่นแหละแต่คนที่ไม่มีตาชั่งดิจิทัลนะนะ
อืม
เราก็สามารถจะนับใบเอาก็ได้บางทีใบใบใหญ่เกินนะอาจจะไม่ถึงยี่สิบห้าหรอกแต่ว่าก็หยวนหยวนกันได้เอาเป็นว่า ยี่สิบห้ากรัมหรือยี่สิบห้าใบ ก็ไม่ต้องไปบิดไม่ต้องไปตัดสับอะไรแล้วก็เราก็ใส่ลงไปเลยนะอย่างนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน้ำสะอาดใส่ลงไปก็ประมาณนี้หนึ่งลิตรหนึ่งลิตรก็ประมาณนี้เพราะมันมีหัวเชื้ออยู่แล้วนี่เริ่มแดงแล้วยังไม่ทัน นี่ทำเมื่อเช้าเสียดายเมื่อเช้าก็มีคนมาจากเมืองกาญมาซื้อไปห้าขวดหัวเชื้อเราก็รีบทำทดแทนเลยนะครับแล้วก็สั่งมาอีกสองคนจากเชียงใหม่ เชียงใหม่สั่งหัวเชื้อจุลินทรีย์เป็นครูแล้วก็ แล้วก็แถวแถวนนทบุรีไอ้แถวแถวสมุทรปราการเขาก็สั่งมาเดี๋ยวจะออกไปส่งพรุ่งนี้ครับ
ขวดเท่าไหร่นะคะ
ตรงนี้เราจำหน่ายอยู่ ลิตรละอ่าห้าสิบบาทนะครับลิตรห้าสิบบาทขวดนึงก็ ลิตรครึ่งก็เจ็ดสิบห้าบาท แต่สามารถจะไปขยายได้เป็นร้อยร้อยลิตรคือ ถ้าเป็นยาฆ่าแมลงหรือเป็นยาอะไรมันต้องใช้ไปหมดไปใช่ไหมแต่ตัวนี้เราสอนให้เขาไปขยาย โดยที่มีใบทองหลางแค่นั้นเองครับไปขยายได้ทำให้เขาลดต้นทุนได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้เป็นพรีไบโอติกคือเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเป็นอาหารมนุษย์อะไรได้หมดใบทองหลางกินได้ยอดกินได้ยอดอ่อนเนี่ยมันน่ากินไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าปลูกลงดินได้จะจะอวบกว่านี้จะจิ้มได้ มันนะครับไม่ฝาด เพราะฉะนั้น พวกนี้ฉีดก็ปลอดภัยหมด
ของ
ทุกตัวปลอดภัยหมดเลยนะครับฉีดผัก
เขาที่ดี
ไม่ไม่ไม่ใช่จุลินทรีย์ที่ก่อโรคหรือว่าเป็นสารเคมีแต่อย่างใดนะฮะ
ที่ไปทำ